ถามว่าอย่างหมกตอยมันจะดีดบ่ก็รุ่นนะครับนี่เพราะว่ากำลังเทเทไอ้นี่แหม่เขาเอิ้นภาษาอย่างหมกต่อยเขาเอิ้นนี่อย่างทุกคนโชคดีครับ ดูหมวกกันน็อกโอ้อันนี้ GoPro ผมจะอัปเดตไปเรื่อยๆจนกว่าถนนสายนี้จะเฮ็ดเสร็จไป สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมถนนไทยแลนด์กับแอดมินบ้านเฮาคลิปนี้ อี พี นี้บ่รู้นะว่าสิไปไหนไปเรื่อยๆก็นะครับ อากาศช่วงนี้จริงๆก็จะเข้าหนาวแล้วแหละแต่ว่าก็ยังร้อนอยู่นะ อากาศยังร้อนเลย อากาศร้อนมากเลย เดี๋ยวก่อนจะปุ๊บปั๊บทิปออกไปข้างนอกเดี๋ยวแวะไปหาพิทัศน์หรือร้านหมูปิ้งหรือว่าเพจอีหยังวะก่อน เอ้าไปยังไงขนาดก็ได้ย้อนสอนไป ทางหลวงหมายเลขสามสี่แปด อำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์ในมุมกล้องนะฮะถ้าตรงไปก็ ไปสุรินทร์ศรีสะเกษไปทั้งพุ่นนะถ้ากลับรถกับลุงเขาช่องตะโกไป โอ้ขนหยัง เศษขวดพลาสติกไปขายทั้งใดเนาะนี่เนาะช่วงนี้มีการ วางเสาเหล็ก เตรียมจะเฮ็ดเล้าเหล็กบ่นี่ เออน่าจะแม่นเล้าเหล็ก ก็ระมัดระวังกัน เดี๋ยวแวะร้านเพจอีหยังวะก่อนหรือร้านหมูปิ้ง ว่าเหตุการณ์เหตุงานบ่ทั้งนี้แหม ฮะ พี่ฮาร์ดสวัสดีครับ ยังรถยังอยู่ในร้านน่ะนะ <laughs> เออผมมีเวลามาขี่เล่นวะ โอ้โหนี่ครับดูหมวกกันน็อกโอ้อันนี้ GoPro GoPro ยังนี่ GoPro สิบ ฮะ ตัวนี้แหละลดราคาเหลืออยู่แปดพันกว่า ดี เจ ไอ Action ห้า Pro ฮะ ไปต่อทุกคนเดี๋ยวพาไปเบิ้งถนนอยู่ ทางไอ้ปะคำว่าเป็นยังไงเนี่ยมันจะมีสองช่วงทุกคน สองช่วงก็คือช่วง จากโนนดินแดงไปปะคำนี่แหละก็มีช่วงหนึ่งก็คือในปะคำเลย ว่าเป็นยังไงเนี่ย ก่อนอื่นไปเติมน้ำมันก่อนนี่นะน้ำมันมืดแล้วนี่เห็นไหมพิบพับพิบพับพิบพับแล้วไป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  บรรยากาศคือจังฝนจะตกเถอะล่ะ อาการเหมือนยางยางอ่อนเด้ออาการนี่ อาการนี่ยางอ่อนต้องไปเติมลมก่อนแล้วทั้งเติมลมทั้งเติมน้ำมันแล้วตอนนี้จังหวะนี้ ปั๊มนี่แหละเติมสักสองร้อยก็พอน้ำมัน เก้าหาสองร้อยสแกนจ่ายครับผม ไม่เอาครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวไป เติมลมก่อน ลมเหมือด อย่างอย่างน่าจะ ซึมแน่เลยนี่ ลักษณะนี่เพราะว่า ลมมันเหมือดตลอดเลย ส่วนหลายทุกคนเติมจักปอนครับรถบิ๊กไบค์นี่คนที่ขับบิ๊กไบค์นะ เติมกี่ปอนดี ผมเติมสามสิบห้า มีลมเท่าไหร่ ยี่สิบหกปอนด์ตอนนี้ นี่คือบรรยากาศใน ปั๊มปตท.โนนดินแดง อากาศเริ่มร้อนละ <laughs> ก่อนหน้านี้ ก่อนหน้านี้อากาศยังเย็นอยู่เลย ก็อยากให้เขาหนาวเร็วๆนั่นแหละจะได้ บรรยากาศอากาศชิวๆเนาะ คือเก้าสามแยกบ้านน้อยหรือสามแยกส้มปล่อยถ้าตรงไปไปละหานทรายเขาออกซ้าย ผิวถนนกับระมัดระวังแถวนี้เพราะว่าขี้ดินทรายหลายเหลือเกิน โอ้ครึมฟ้าครึมฝนมาแล้วอยู่ ข้างหน้าของเฮาคุณ ครับ ผิวถนนกับบ่ดีปานใดดอก นี่ครับบรรยากาศทุกคน กำลังขยับขยายเฮ็ดเป็นถนนสี่เลน เอาให้กำลังใจ ผมจะอัปเดตไปเรื่อยๆจนกว่าถนนสายนี้จะเฮ็ดเสร็จเป็นถนนสี่เลน จนกว่าจะเสร็จนะฮะ สี่แยกสุขสำราญ ที่แยกนี้ออกซ้ายก็ไปเซิงสางไปคอนบุรีไปโคราชถ้าออกขวาก็ไป อำเภอละหานทรายไป บ้านกรวดตรงไปกับปะคำแล้วก็นางรองทางหรือว่าทางหลวงหมายเลขสองสี่ ผิวถนนก็บ่ดีนะถ้าออกจากแยกสุขสำราญมา เป็นหลุมเป็นบ่อหลายพอสมควร ต้องระมัดระวังนะครับทุกคนต้องระมัดระวัง ถึง ประคำประคำนี่สถานีตำรวจประคำ แยกนี่ ออกซ้ายไป คอนบุรีไปเสิงสางคอนบุรีเขาจะตรงไปนะครับ เพราะว่าเดี๋ยว ไอ้ที่มาฮอดประคำนี่เนาะผมจะพาทุกคนไปเบิ่งบรรยากาศงานขูดผิวถนนบ่รู้ว่าเป็นจังใดเนี่ย จะได้เห็นว่า เสร็จยามใดผมยังบ่รู้นะว่าป้ายโครงการเนี่ยอยู่หม้องใดแบบใด ถ้าผู้ใดฮู้ก็ลองบอกกันได้อ่ะเขียวแล้ว ยินดีต้อนรับสู่เส้นทางอารยธรรมขอม ซุ้มประตูเข้าตัวอำเภอปะคำ ผู้สาวผู้สาว เอออย่างน้อนี่เนาะข้างหน้า อ๋อรถตัด นี่ครับข้างหน้าของเขาโค้งที่มีงานขูดผิวถนน บันทึกคลิปเนาะมื้อนี้วันที่ 10 ตุลาคม สองห้าหกแปด นี่ หอดได้แล้วหอดได้แล้ว เฮ้ยลาดยางบักตอยแล้วทุกคน ตรงนี้ลาดยางอ๋อลาดยางบักตอยแล้วนี่ครับทุกคนโอ้ยังเสร็จหมาดๆเลยนะเนี่ย เออนะแจ้งเพื่อทราบแจ้งเพื่อทราบนะครับว่า อำเภอปะคำที่เฮ็ดผิวถนนหรือขูดผิวถนนไหมเนี่ยตอนนี้ลาดยางบักตอยแล้วนะเรามัดระวังนะทุกคน โอ้ให้กำลังใจรถบดให้กำลังใจรถบดสู้ๆเด้อครับสู้ๆอากาศมื้อนี้ว่าจะหนาวบ่หนาวนะฮ้อนอากาศฮ้อน ถ้าถามว่าอย่างบักตอยมันจะดีดบ่ก็รุ่นนะครับนี่เพราะว่ากำลังเทเทไอ้นี่แหม่เขาเอิ้นภาษาอย่างบักตอยเขาเอิ้นนี่อย่างทุกคน กำลังเหตุใหม่เลยนี่ อำเภอปะคำจังหวัดบุรีรัมย์ลาดยางบักตอยนะ เออมัดมาดสดสดร้อนๆทุกคน วันที่ โอ้พี่ๆข้างหลัง ข้างหลังข้างหลังข้างหลังพี่มีฮาเล่มานะครับผม ฮาเล่ฮาเล่ฮาเล่ แก๊งฮาเล่ เดินทางปลอดภัยเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนแซงไปก่อนนะครับผม เออแซงไปก่อนเลยนะครับผม แซงไปก่อนเลยสวัสดีครับโชคดีครับโชคดีครับ โชคดีครับ เลยครับโชคดีครับโชคดีครับนี่โอ้เดินทางปลอดภัยเด้อครับผมเดินทางปลอดภัยครับ ให้กำลังใจ อ่าต่อไปเขาจะกลับไปได้ป่ะนี่ เขาจะกลับไปเขาจะกลับไปเบื้องถนนเขาต่อ เดินทางปลอดภัยนะครับผมโอ้ดีใจดีใจ นะ เออเอาประมาณนี้ทุกคนอีพีนี้แจ้งเพื่อทราบนะครับว่าถนนปะคำเป็นจังไดแน่โอ้ดีใจมีแฮงเวลามีบิ๊กไบค์เดินทาง นะได้เห็น โอ้โหผิวถนน โอ้บ่เดียบบ่เรียบบ่เรียบเขาเกียร์เกือบบ่เขา ประมาณนี้ครับผมสวัสดีครับ